แข้งชุดซีเกมยืนยันใช้สามโควต้าอายุเกินตามกฎที่เจ้าภาพตั้งขึ้นมา เหลือรอตัดสินว่าจะเลือกใคร เน้นแข้งมีประสบการณ์เพื่อประคองชุด ยู ยี่สิบสาม หวังคว้าเหรียญทองถึงถิ่นยวนให้ได้ หลังจากเวียดนามเจ้าภาพซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด ระหว่างวันที่ หก ถึง ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้ ได้กำหนดเงื่อนไขในการแข่งขันฟุตบอลชายซีเกม ว่าให้แต่ละทีมใช้ผู้เล่นที่เกิดหลังปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า สามารถใส่ชื่อนักเตะอายุเกินได้ถึง สาม คน โดยแต่ละทีมจะส่งผู้เล่นเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด ยี่สิบ คน ผู้รักษาประตู สอง คน และตำแหน่งอื่นๆ สิบแปด คน เรื่องนี้ทีมงานได้รับรายงานว่าทีมชาติไทยจะใช้ผู้เล่นโควต้าอายุเกิน สาม คนแน่นอน เพื่อเข้ามาช่วยประคองทีม เนื่องจากในช่วงเวลาดังกล่าวศึกไทยลีกยังไม่จบฤดูกาล และติดโปรแกรมนัดชิงชนะเลิศทั้งรีโวลีกคัพและช้าง เอฟ เอ คัพ ทำให้ไม่สามารถเรียกใช้งานนักเตะที่ติดภารกิจกับต้นสังกัดได้หลายคน โดยคุณสมบัติของแข้งอายุเกินนั้น จะเน้นคนที่มีประสบการณ์ระดับชาติ และต้นสังกัดอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่มีอะไรต้องลุ้นแล้ว ซึ่งจะรอทางทีมสตาฟและผู้จัดการทีมร่วมหารือกันต่อไป ว่าจะเลือกใครมาติดทีมบ้าง แต่แน่นอนว่าเป้าหมายคือต้องคว้าแชมป์ให้ได้เท่านั้น ซาบาดอร์ บาเลโลกาเซีย เฮดโค้ชทัพช้างศึก ยู ยี่สิบสาม เชื่อเกมรอบชิงที่จะหวดกับเวียดนามจะแตกต่างจากเดิมแน่นอน หวังพาทีมประเดิมคว้าแชมป์ให้ได้ เดินทางมาถึงรอบชิงชนะเลิศแล้วสำหรับรายการ ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสอง โดยเกมนัดชิงครั้งนี้เป็นการเจอกันของทีมชาติไทยและทีมชาติเวียดนามที่เปรียบเสมือนคู่ปรับตลอดกาล ซึ่งก่อนเกมที่ทั้งคู่จะเจอกันนั้น ซาบาดอร์ บาเลโลกาเซียก็ได้ออกมาเผยความพร้อมก่อนเกมตัดสินชิงแชมป์อาเซียนว่า เมื่อวานนี้เราได้ดูการเล่นของเวียดนาม ซึ่งเหมือนคนละทีมกันในรอบแบ่งกลุ่ม เพราะพวกเขาได้ดึงนักเตะใหม่มาหลายคน และเกมเมื่อวานพวกเขาเล่น หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีมีเกมชะงักบ่อยครั้ง เราเองก็มีเวลาที่จะวิเคราะห์พอสมควร ทั้งทีมของเราและทีมของเวียดนาม ผมไม่รู้ว่าในรอบชิง เวียดนามจะมีผู้เล่นกี่คน หวังว่าพวกเขาจะมีผู้เล่นที่ดีที่สุดพร้อมลงสนาม เช่นเดียวกับทีมของเรา เราทำงานหนักกับทีมสตาฟ พอตั้งแต่หลังจบเกมเวียดนามตลอด เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงที่ผ่านมา เราทำงานหนักตลอด เวียดนามเจอปัญหามากมาย เราต้องการทำให้แน่ใจว่านักเตะเราจะพร้อม นั่นคืองานหนักของเรา เราทำงานกับหมอ และหวังว่าทุกคนจะพร้อมที่สุดในเกมนัดนี้ เกมนี้กับเกมในรอบแบ่งกลุ่มจะต่างกันแน่นอน เพราะอย่างแรก นักกีฬามีการเปลี่ยนแปลงเยอะมาก เราต้องวิเคราะห์จากเกมล่าสุดที่เขาลงสนาม ซึ่งมันต่างจากที่ผ่านมา มันจะเป็นเกมที่แตกต่าง และหวังว่าเราจะพร้อมสำหรับเกมนี้ ส่วนข้อมูลของทีมเรา เราขอไม่บอก อยากให้รอดูในเกมพรุ่งนี้ การแข่งขันรายการนี้เราเตรียมพร้อมในอนาคตมากกว่า ไม่จำเป็นจะต้องกระตุ้นอะไรเป็นพิเศษ เป้าหมายของเราคือการพัฒนาเพื่อเตรียมทีมสำหรับทัวร์นาเมนต์ข้างหน้า ทัวร์นาเมนต์นี้เป็นแค่การเตรียมตัวเท่านั้น ทีมของเราอายุเฉลี่ยน้อยกว่าทีมอื่น เรามาถึงรอบนี้ก็เหมือนฝัน เป็นอีกบทเรียน มันก็แค่อีกเกม และเราจะทำให้ดีที่สุด ผมหวังว่าเราจะชนะได้ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ชีวิตก็แค่เดินต่อสำหรับทัวร์นาเมนต์อื่นๆ เฮกันลั่นบ้านหลังจากทีมชาติไทยผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปพบกับทีมชาติเวียดนาม ในศึกชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสอง รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ทรู ไอ ดี จัดให้คอบอลชมฟรีสดๆ ทั้งแอปและเว็บ เชียร์กันแบบสะใจผ่านจอใหญ่ได้ทางกล่อง ทรู ไอ ดี ที วี สมศักดิ์ศรีสำหรับคู่ชิงชนะเลิศระหว่างไทยและเวียดนาม เรียกได้ว่าเป็นนัดล้างตา หลังจากที่ทีมชาติไทยพ่ายให้กับเวียดนามในรอบเก็บคะแนนที่ผ่านมา และเจอกันอีกครั้งในรอบชิงชนะเลิศเพื่อชิงความเป็นเจ้าอาเซียน หลังจากไทยเอาชนะสปป.ลาวไปได้ สองศูนย์ จากการยิงของธีรศักดิ์เผยพิมาย และจุดโทษของเกริกพลอาบรำ ด้านเวียดนามที่เอาชนะติมอร์ด้วยการยิงจุดโทษ ห้าประตูต่อสาม ในเวลาเสมอกันอยู่ ศูนย์ศูนย์ ปีนี้ทีมชาติไทยก็มีโอกาสเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเป็นปีที่สามติดต่อกัน รวมส่งแรงเชียร์แรงใจ ชิงชัยความเป็นเจ้าอาเซียน ไทยพบเวียดนามในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้ เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที และลุ้นชิงที่สามระหว่างสปป.ลาวกับติมอร์ในเวลา สิบหกนาฬิกาได้ทาง True ไอ ดี โชคทวีพรหมรัตน์ สตาฟทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ซึ่งเป็นชุดที่เตรียมเข้าแข่งขันในกีฬาซีเกมเดือนพฤษภาคมที่เวียดนาม และฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีรอบสุดท้ายที่อุซเบกิสถานระหว่าง หนึ่งถึงสิบเก้า มิถุนายน ให้สัมภาษณ์กับทีมงานว่า หลังจากได้รับมอบหมายจากสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี ให้เข้าไปเป็นที่ปรึกษาสนับสนุนการทำงานให้กับสราวุธตีพันธ์หรือโค้ชอู๊ดที่ทำหน้าที่หัวหน้าผู้ฝึกสอน ซึ่งภายหลังจากโค้ชอู๊ดลาออกจากการเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนก็ถือว่าบทบาทของตนในการทำหน้าที่ให้กับการท่าเรือ ยุติลงไปโดยปริยาย โค้ชโชคได้รับมอบหมายเข้ามาทำหน้าที่ในฐานะที่ปรึกษาด้านเทคนิค สโมสรฟุตบอลการท่าเรือ เอฟ ซี เพื่อร่วมให้แนวทางกับโค้ชอู๊ดสราวุธตีพันธ์พาทีมกลับมาทำผลงาน เนื่องจากทั้งคู่มีความสนิทสนม และโค้ชโชคเคยผ่านงานคุมทีมการท่าเรือมาก่อน กระทั่งแยกทางกับสโมสร และต่อมาไปรับงานคุมทีมชาติไทยรุ่นอายุเกิน ยี่สิบสาม ปีร่วมกับโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะ ซึ่งที่สุดแล้วการรับงานในฐานะที่ปรึกษาก็สิ้นสุดลงในระยะเวลาอันสั้นไม่ครบเดือน นับตั้งแต่เข้ามารับหน้าที่เมื่อ สาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ภายหลังโค้ชอู๊ดประกาศลาออก ทำให้โค้ชโชคสิ้นสุดหน้าที่ไปด้วย ตอนนี้ก็ถือว่าภารกิจระหว่างผมกับท่าเรือยุติลงแล้ว พร้อมกับการลาออกของโค้ชอู๊ด ในแง่ของทีมชาติไทย ผมต้องไปร่วมสนับสนุนภารกิจให้กับทีมชาติ นับตั้งแต่เดือนมีนาที่จะมีทัวร์นาเมนต์ การเตรียมทีมเข้าแข่งขันซีเกมที่เวียดนาม เดือนพฤษภาคม ไปจนถึงฟุตบอลรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชีย รอบสุดท้ายที่จะจัดขึ้นที่อุซเบกิสถาน นี่จึงเป็นเหตุผลที่ผมต้องออกมา ไม่ได้ช่วยสานต่อ หรือทำหน้าที่รักษาการในระหว่างที่สโมสรกำลังหาผู้ฝึกสอนคนใหม่ เข้าไปรับงาน เนื่องจากงานของทีมชาติไทย ก็กำลังมีโปรแกรมเดินทางไปแข่งที่ดูไบในเดือนมีนาคม เป็นงานที่ต้องเตรียมตัว นี่จึงเป็นเหตุผลที่ผมไม่ได้ช่วยสโมสร ภารกิจในการคุมทีมจึงเป็นของทีมสตาฟโค้ชที่ได้รับการแต่งตั้งให้เข้ามารักษาการ ดินเทนำแจ้งเหตุผลสำคัญที่ส่งผู้รักษาประตูเล่นศูนย์หน้าในเกมชนะติมอร์เลสเต้ด้วยการดวลจุดโทษสุดมัน ห้าสาม หลังเสมอในเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที ศูนย์ประตูต่อศูนย์ เตรียมดวลกับไทยรอบชิง ยู ยี่สิบสาม อาเซียน หลังจากทีมชาติเวียดนามชนะทีมชาติติมอร์เลสเต้ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จ โดยจะเข้ามาพบกับทีมชาติไทยอีกครั้ง อย่างไรก็ตามในเกมรอบรองชนะเลิศที่ทัพดาวทองต้องตัดสินถึงฎีกาด้วยการดวลจุดโทษกับติมอร์เลสเต้ เวียดนามมีผู้เล่นรวมกันเพียง สิบสาม คน ซึ่งส่งลงตัวจริง สิบเอ็ด คน ฉะนั้นจึงมีนักเตะสำรองเพียง สองคน หนึ่งในสองเป็นผู้รักษาประตูอย่างตานเหลียมหงิว ในเกมดังกล่าว เจ้าตัวได้รับโอกาสลงเป็นผู้เล่นสำรองในฐานะกองหน้า สร้างความฮือฮาให้กับแฟนบอลเวียดนามเป็นอย่างมาก โดยลงไปในนาทีที่ เก้าสิบเก้า ดินเทนำกุนซือทีมชาติเวียดนาม เผยถึงสาเหตุส่งผู้รักษาประตูไปเล่นศูนย์หน้าจำเป็นว่า ทีมเราโดนโควิด สิบเก้า เล่นงานจนเหลือนักเตะเพียง สิบสาม คน หลายๆคนเป็นผู้เล่นเกมรับ แต่จำเป็นจะต้องถูกส่งให้ลงเล่นในฐานะผู้เล่นแนวรุก เช่นเดียวกับตานเลี้ยมงิ้ว ผู้รักษาประตูที่ต้องลงไปในนาทีที่ เก้าสิบเก้า แทนเหงียนตรวงตาน มิดฟิลด์ของทีมที่กรำศึกหนักมาตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์จนเล่นไม่ออก เพราะไม่มีใครที่จะเปลี่ยนได้แล้ว ซึ่งเราได้ใช้ประโยชน์จากส่วนสูงของเขา และเขาก็ทำหน้าที่อย่างตั้งอกตั้งใจ มันเป็นเกมที่น่าจดจำมาก เอ เอฟ ซี ออกมาประกาศแนวทางการพัฒนาฟุตบอลเยาวชนทีมชาติในทวีปเอเชีย เพื่อยกระดับความสามารถของนักเตะระดับเยาวชนให้มีคุณภาพสูงขึ้น สำหรับการก้าวออกไปแข่งขันกับภูมิภาคอื่นในระดับชิงแชมป์โลก และเพิ่มการคัดเลือกทีมให้เกิดความเข้มข้น ให้ได้ทีมที่มีประสิทธิภาพ มีคุณภาพสูงไปแข่งขันกับทวีปอื่นในฐานะตัวแทนทวีป เอ เอฟ ซี เตรียมยกเลิกระบบโซนตะวันออกและโซนตะวันตก จากรูปแบบการแข่งขันฟุตบอลระดับเยาวชนของเอเชียในรุ่นอายุ สิบเจ็ด ยี่สิบ และ ยี่สิบสาม จากเดิมรอบคัดเลือกจะมีการแข่งขันแบ่งโซน เพื่อคัดทีมไปแข่งขันในรอบสุดท้ายเอเชีย ซึ่งตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม เป็นต้นไป การแข่งขันรอบคัดเลือกจะเป็นการแข่งขันแบบยกเลิกโซน ทุกทีมจากทั้งทวีปสามารถถูกจับสลากแบ่งกลุ่มมาร่วมกันได้